สำหรับบางคนนะครับการออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องของแรงอย่างเดียวครับแต่มันคือเรื่องของสมาธิและความเป็นส่วนตัวครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้มีใน Fitness ทั่วๆไปนะครับ FIT DESIGN PRIME นะครับถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็น Private Training Space ครับเพราะเรารู้ว่าลูกค้าที่ตั้งใจดูแลตัวเองเนี่ยจะต้องการพื้นที่ที่ไม่ถูกรบกวน และเทรนเนอร์เองนะครับก็ต้องใช้สมาธิเต็มที่กับลูกค้าเพียงแค่คนเดียวครับในยิมทั่วไปนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าเครื่องไม่ว่างเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนท่าแต่คุณรู้ไหมครับว่าการเปลี่ยนโปรแกรมบ่อยๆหรือเปลี่ยนท่าเล่นบ่อยๆเนี่ยมันทำให้โปรแกรมการสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันเนี่ยมีประสิทธิภาพน้อยลงเป็นอย่างมากครับที่ FIT DESIGN PRIME นะครับด้วยความเป็น private trainer เนี่ยสามารถวางโปรแกรมและใช้เครื่องตามเป้าหมายได้จริงครับไม่ต้องปรับหน้างานทุกเซสชันต่อเนื่องและวัดผลได้ครับอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนชอบมากๆครับคือที่นี่นะครับไม่มีค่า Membership ลูกค้าสามารถเข้ามาเทรนและใช้ Facility ในวันที่มีเทรนได้เลยครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าสมาชิกเพิ่มเติมเรามีพื้นที่พักผ่อนเครื่องดื่มบริการฟรีทั้งกาแฟและ Infused Water ครับห้องน้ำของเราถูกออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกและที่สำคัญนะครับเรามีที่จอดรถสำหรับช่องของลูกค้า FIT DESIGN PRIME โดยเฉพาะครับถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหา Fitness ที่ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับโฟกัสกับเป้าหมายของคุณจริงๆและออกแบบประสบการณ์มาเพื่อคุณโดยเฉพาะ FIT DESIGN PRIME คือตัวเลือกของคุณครับ